อยากขยายธุรกิจให้โตขึ้น และทำธุรกิจให้สำเร็จได้เร็วไวมากขึ้น ลองทำวิธีนี้ดูค่ะ ท่านเป็นคนหนึ่งที่เริ่มต้นทำธุรกิจด้วยตัวคนเดียว และมาจากชีวิตที่ยิ่งกว่าติดลบเลยค่ะ ตอนที่เริ่มต้นทำใหม่ๆ คือไม่ได้หลับไม่ได้นอนทำเองหมด สุดท้ายมันก็ทำให้ท่านเนี่ยประสบความสำเร็จ ในวันที่ท่านประสบความสำเร็จท่านไม่สามารถทำได้คนเดียวแล้วค่ะ เพราะว่ามีลูกค้าเนี่ยเข้ามาหาท่านเยอะมากท่านก็ต้องมีทีมงาน วันนี้ท่านมีทีมงานท่านน่าจะสบายขึ้น แต่มันกลับทำให้ท่านเนี่ยทุกข์มากขึ้น เฮ้ยทำไมทีมงานของเราไม่สามารถทำได้ แต่ทำไมถึงคิดไม่ได้นะทำไมงานถึงออกมาเป็นแบบนี้ จนเกิดความรู้สึกว่าฉันไม่ทำต่อดีกว่า วันหนึ่งทำอะเจอหนังสือเล่มหนึ่งเขาถามว่าความสุขกับความสำเร็จอันไหนสร้างง่ายกว่ากันคำตอบเลยก็คือความสุข เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามีความสุขมันก็จะนำพาความสำเร็จมาหาเราได้ง่ายกว่า เริ่มต้นค่ะ ปรับเปลี่ยนที่ตัวท่านเองก่อนทำให้ตัวเองมีความสุขไม่ไปกดดันใคร แล้วก็ดูน้องในทีมงานของเราว่าใครคนไหนเก่งในเรื่องอะไร แล้วเราก็ดันเขาดันเขาให้เขาเก่งขึ้น โดยนำทักษะที่เรามีเนี่ยค่ะถ่ายทอดให้กับเขาแชร์ประสบการณ์ให้เขาฟัง และหลังจากนั้นก็ให้เขาทำเลยค่ะพอเขาได้ทำเต็มที่เรามีหน้าที่พูดว่าดีมากยอดเยี่ยมมากเก่งมาก แล้วก็ให้คำแนะนำเขา เขาก็รู้สึกมีความสุขในการทำงาน ผลงานก็เกิด แล้วพอคนหนึ่งทำคนที่สองทำคนที่สามทำมันก็เลยทำให้องค์กรเต็มไปด้วยความสุขในการทำงานนะคะ องค์กรมันก็เลยโตขึ้น และหัวใจสำคัญที่สุดคือท่านมีเวลาในการพัฒนาตัวเอง แล้วก็พัฒนาองค์กรให้เติบโตขึ้น วันนี้ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งทำธุรกิจอยู่ และอยากที่จะขยายธุรกิจให้เติบโต เพราะธุรกิจจะเติบโตได้ต้องเริ่มต้นจากทีมเวิร์คค่ะธัญนีสวยงามสง่ามีปัญญาอย่างมืออาชีพ